การปฏิวัติจีนในสิบสองปันนาที่ส่งผลต่อไทลื้ออำเภอเชียงคำ สิบสองปันนานั้นอยู่ระหว่างชายแดนของจีนและพม่า ทั้งสองรัฐพยายามที่จะเข้ามามีบทบาทในการแต่งตั้งผู้ปกครองแผ่นดิน สิบสองปันนานั้นจึงได้รับการขนานนามว่า รัฐสองฝ่ายฟ้า หรือ ฮ่อเป็นพ่อ ม่านเป็นแม่ ก็คือจีนเป็นพ่อ พม่าเป็นแม่ ทำให้สิบสองปันนาเป็นรัฐที่อ่อนแอและไม่มีการพัฒนา ต้องพึ่งพิงอำนาจรัฐที่มีอำนาจเหนือตนเสมอ เมื่อจีนและพม่าอ่อนแอลง สิบสองปันนาก็หาที่พึ่งพิงใหม่ก็คือสยามและเชียงตุง ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ สิบสองปันนาจึงกลายเป็น ข้าสามฝ่ายฟ้า ที่รับอำนาจมาจากจีน พม่า และสยาม เมื่อชาติตะวันตกเข้ามาสู่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเริ่มแสวงหาอาณานิคมและกำหนดเส้นเขตแดนให้ชัดเจน ทำให้จีนสนใจที่จะเข้ามาครอบครองสิบสองปันนา เพื่อแสดงความเป็นเจ้าเหนือแผ่นดินนี้ โดยรัฐบาลจีนได้ส่งข้าราชการเข้ามาปกครองและค่อยๆ ลิดรอนอำนาจเจ้านายลื้อลงเรื่อยๆ ในช่วงที่จีนเข้ามายึดอำนาจนี้ สร้างความวุ่นวายให้กับเจ้านายและชนชั้นปกครอง ตลอดจนไพร่บ้านพลเมืองของสิบสองปันนา อังกฤษได้ทำลายศูนย์อำนาจเดิมคือพม่าและเชียงตุง ทำให้จารีตสัมพันธ์ของสิบสองปันนากับจีนและพม่าสิ้นสุดลง และสิ้นสุดอย่างแท้จริงด้วยการปันเขตแดนตามสนธิสัญญาระหว่างอังกฤษและจีนในคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสี่ ทำให้สิบสองปันนาตกอยู่ภายใต้การปกครองของจีน การปันเขตแดนกับฝรั่งเศสในคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้า ฝรั่งเศสได้ยึดสิบสองปันนาไปหนึ่งพันนา ก็คือพันนาอูเหนืออูใต้ ทำให้เหลือแค่สิบเอ็ดพันนา แต่จีนก็ยังอนุโลมให้มีการปกครองด้วยระบอบเจ้าแผ่นดิน เมื่อเกิดปฏิวัติครั้งที่หนึ่ง โดยซุนยัตเซน ทำให้เปลี่ยนระบอบการปกครองเป็นระบอบสาธารณรัฐ จีนจึงเข้ามาเปลี่ยนระบอบการปกครองในสิบสองปันนา จากระบบพันนาเป็นอำเภอ และฐานะของเจ้าแผ่นดินเปลี่ยนเป็นเพียงข้าราชการชาวพื้นเมืองของจีนคนหนึ่งที่ต้องอยู่ภายใต้การควบคุมของจีน เมื่อเกิดการปฏิวัติครั้งที่สองโดยเหมาเจ๋อตง จีนเปลี่ยนระบอบการปกครองมาเป็นแบบสังคมนิยมหรือคอมมิวนิสต์ สิบสองปันนาจึงถูกปกครองโดยระบอบคอมมิวนิสต์ไปโดยปริยายเจ้าหม่อมคำลือ
และนี่คือ
กษัตริย์องค์สุดท้ายของสิบสองปันนา ที่หนีเข้ามาอยู่ในประเทศไทย และใช้ชีวิตแบบคนปกติ ก่อนหน้านี้ที่จีนชนะสงคราม ได้เข้ายึดครองพื้นที่ และขับไล่เจ้าบ้านเจ้าเมือง ถ้าใครไม่หนีออกมาก็จะถูกฆ่า การเข้ามาของชาวไทลื้อนั้น หลักๆแล้วมีอยู่สองสาเหตุ สาเหตุแรกคือการเคลื่อนย้ายของชุมชนจากสงครามระหว่างไทลื้อและจีน อีกสาเหตุคือการถูกกวาดต้อนโดยเจ้าเมืองน่าน โดยเจ้าเมืองน่านนั้นได้นำคนไทลื้อเข้ามาทางประเทศลาว และผ่านอำเภอเชียงของ รุ่นแรกที่เข้ามานั้นเหมือนเป็นการเสี่ยงดวง ในการหาที่อยู่ ที่ไหนปลอดภัยก็อยู่ ด้วยความที่ขอบชายแดนนั้นไม่มีใครเป็นเจ้าของ จึงอาศัยอยู่บริเวณชายแดนลาวบ้าง พม่าบ้าง ไทยบ้าง โดยส่วนใหญ่จะอาศัยอยู่ริมแม่น้ำ อีกข้อสันนิษฐานเรื่องการอพยพเข้ามาของชาวไทลื้อนั้น สมัยก่อนที่ยังไม่มีรัฐชาติหรือเส้นเขตแดนที่ชัดเจนนั้น ชาวไทลื้อได้อพยพมาอยู่ในป่าฝั่งประเทศไทย ได้มีการถางป่าไม้รกร้างเพื่อก่อตั้งเป็นชุมชนของตน ต่อมาได้ย้ายเมืองเชียงคำมาอยู่ในพื้นที่ของชุมชนไทลื้อ จนปัจจุบันเชียงคำนั้นเป็นเมืองชายแดนที่รองรับการเคลื่อนย้ายของกลุ่มคนตลอดเวลา เช่น ชาวลื้อ คนเมือง คนจีน เมี่ยน ม้ง เป็นต้น จึงทำให้มีความหลากหลายทางชาติพันธุ์ ซึ่งแสดงให้เห็นว่ามีการอยู่อาศัยจากในป่าไปสู่เมือง ก่อนหน้านี้ที่ยังไม่รวมเป็นประเทศสยามนั้น ชาวไทลื้อจะขึ้นกับล้านนา แต่หลังจากได้มีการรวมประเทศและเกิดประเทศสยามขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า มีการนับคนไทลื้อไทใหญ่รวมเป็นคนสยามด้วย และให้การปกครองเป็นจุดๆไป โดยขึ้นกับสยามที่เดียว จากการสัมภาษณ์นั้นมีข้อสันนิษฐานว่า ชาวไทลื้อที่อพยพมาในช่วงเกิดการปฏิวัตินั้น ได้มีการเดินทางเข้ามาจากประเทศลาว เนื่องจากอำเภอเชียงคำและอำเภอภูซางนั้นอยู่ติดกับชายแดนลาว ซึ่งอาจจะเดินทางเข้ามาได้ง่ายกว่าทางอื่นๆ สรุปการเข้ามาของชาวไทลื้ออำเภอเชียงคำนั้นมีหลายระลอก ไม่ว่าจะเป็นการอพยพเข้ามาเองเพื่อหนีสงคราม หรือการกวาดต้อนโดยไม่เต็มใจ การอพยพเข้ามาเพื่อหนีสงครามนั้น เข้ามาในช่วงการปฏิวัติจีนหรือสงครามระหว่างจีนกับไทลื้อ และเข้ามาทางประเทศลาว เพราะอำเภอเชียงคำนั้นติดกับชายแดนลาว ส่วนการถูกกวาดต้อนนั้น เราไม่อาจทราบได้เลยว่าชาวไทลื้อนั้นมีความเต็มใจที่จะอพยพหรือเปล่า ถ้าอ้างอิงจากภาพวาดจิตรกรรมบนฝาผนังนั้น จะเห็นได้ว่าใบหน้าของผู้อพยพนั้นมีความโศกเศร้าไม่เต็มใจ อาจจะเป็นเพราะว่าการถูกกวาดต้อนในช่วงนั้นเป็นช่วงที่เจ้าเมืองน่านได้ยกทัพไปตีหัวเมืองต่างๆ เช่น เมืองพง เมืองนูน เมืองขอน แต่เจ้าเมืองเชียงรุ่งไม่ได้ต่อสู้ ขณะยกทัพกลับนั้น เจ้าเมืองเชียงแขงขอสวามิภักดิ์ด้วย รวมถึงกวาดต้อนเชลยเหล่านั้นมาใส่ในเขตเมืองน่าน ไทลื้อเมืองต่างๆ ฟากโขงตะวันออกจึงถูกบังคับให้อพยพย้ายถิ่นครั้งใหญ่มาพร้อมกัน และนี่อาจจะเป็นการกวาดต้อนครั้งใหญ่ในการอพยพชาวไทลื้อ ส่วนการอพยพเข้ามาเพราะหนีสงครามนั้น สรุปก็คือเป็นแค่กลุ่มเล็กๆ ไม่ได้มีเยอะเท่ากับการกวาดต้อน และอพยพเข้ามาทางประเทศลาวโดยอาศัยอยู่บริเวณรอบๆอำเภอเชียงคำ หรืออาจจะมีบางส่วนที่อาศัยอยู่ในอำเภอเชียงคำซึ่งเป็นส่วนน้อย ข้อคิดที่ได้จากการศึกษาเรื่องนี้คือ ทำให้เรารู้ถึงที่มา ความเป็นอยู่ วัฒนธรรม วิถีชีวิตของไทลื้อ รวมถึงสาเหตุในการอพยพเข้ามา และเข้าใจในความหลากหลายของวัฒนธรรมต่างๆของชาวไทลื้อ เมื่อเข้าใจและยอมรับความหลากหลายนั้นแล้ว ความขัดแย้งก็จะเกิดขึ้นได้ยาก